สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เราก็พากันมาต่อที่
บ้านหอมเทียน
บ้านหอมเทียนนะคะ ซึ่งที่นี่จะมีเป็นอะไรมั่งลูก
จะมีเกี่ยวกับเทียนนะคะ แล้วก็ของ
ของแบบว่าของใช้ ของที่ระลึกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ คือด้านหน้าที่เราเดินเข้ามานะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของพวกขนมโบราณ ของเล่นโบราณใช่ไหม สวยเนาะ สวยมากเลย น้องมุกเคยมาไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่
นี่นะคะ สวยมาก
แต่นี้เป็นแบบที่เที่ยวที่ดัง
คือ เราสามารถถ่ายรูปได้นะที่นี่ ก็จะมีเป็นมุมต่าง
จะหลวงนะพี่ ช่วงต้นขาจะหลวงนะ
จะซื้ออะไรกัน
ซื้อชุด
พ่อกับลุงจะซื้อชุดไปใส่กันนะคะ
สายชาติป่า
ไปสิเด็กๆอ่ะไปยืนถ่ายรูป
ใช่ลูกใช่
ใช่เหรอ
ใช่
จริงเหรอ อันนี้คือเขาทำมาจากเทียนเลยเหรอลูก
ก็ลองจับดู
โอ้ยจริงๆด้วยอ่ะคือทำมาจากเทียน
บอกเข้าไม้เกาะเกาะเทียนเนี่ย
สวยมาก
โอ้โหขึ้นเนินด้วย
มอไซค์ก็ทำ
ฮะ
มอไซค์ก็ทำเลย
อันนี้คือ หุ่นเนาะ ทำมาจากอะไร
เป็นปูนไหมอ่ะ
ปูนเหรอ
ปูนปั้น
เอง
ที่เขาเห็น
ตอนในนั้นน่ะตอนลงอ่ะ
ที่แบบ
น่ารักมากเลย
เองตอนลงที่เขาพาแล้วนั่งรถลง
แม่
นี่นะคะ
นั่งรถต๊อปลงเนี่ย
จริงๆวันเสาร์คนน้อยมากเลยนะเสาร์เนี้ย
มันไม่เสียวเหรอ
เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในกันใช่ไหมน้องมุก
นี่ก็เทียนนะคะ
ไหนคะ
นี่ก็เทียน
นี่เทียนเหรอนะ <laughs> เทียนเคลื่อนไหวได้ คือทุกอย่างที่เขาทำอยู่ในนี้คือจะเป็นเทียนหมดเลยนะคะทุกคน นี่สวยมาก
อันนี้ดูดิลูกคือมันธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาติ
มันร้อน
อ่ะคุณพ่อทำอะไรอ่ะ
ดมเทียน
กับปักเทียนเอ้ยไม่ปักเป็ด
อันนี้ร้านตุ๊กตา น่ารักมากเลย ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อ คือเหมือนเดินทางเดินเหมือนขึ้นเขาอ่ะ
ตอนทางขึ้นแล้วตอนทางลงอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้อีเลอะเทอะ
จริงเนี่ยผมว่าสบายสุดอะ
ทุกคนเลอะเทอะมาอยู่นี่ได้ไง
น้องแมว แมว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 
เลอะเทอะ เลอะเทอะชัด
เหมือนจะเหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยวจะไปพาไปดูเลอะเทอะนะ
ไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋านะคะ ของที่ระลึกนะคะ น่ารักมาก
ว่าไง ยังโอ้ย
ไป
ยังไม่ได้เว้นะ
นี่มีพวงกุญแจน่ารักด้วย สวนผึ้ง
พ่อแจ๊คเลอะเทอะ
แล้วเธอ เหมือนแมวที่บ้านเลยอ่ะ
อ้วนกว่าเยอะเลย
แล้วเธอไม่อยู่ไกลนะ
กลับบ้านกัน กลับบ้านกันกลับบ้านไหม
ไปจ้า
กลับบ้านไหม
เหมือนปีนขึ้นเขาไงไม่รู้อ่ะ
ท้องปะเนี่ย
อันนี้คือออกแนวสไตล์ วินเทจสวยนะ ไหนพี่หยงยืน เดี๋ยวขากลับเราค่อยมาถ่ายก็ได้ลูก อ่ะให้น้องถ่ายให้ นี่ อ้าว ลุงจะเอาแมวกลับบ้านแล้วคะตอนนี้ น่ารักเหมือนแมวที่บ้านเลยอ่ะ
เลอะเทอะ มันคือมอมแมม
หม่อมแหม่ม
มาอยู่นี่ได้ไง
วันนี้คนน้อยเนาะ
ใช่ทุกที่เลยหนูนึกว่าตอนแรกนึกว่าคนจะเยอะหรือมันไม่ใช่เทศกาล
ใช่ น่าจะ นี่ก็จะเป็นร้านขายสร้อย
ไม่หรอกต้องมาตอนเขาจะปิดแล้วไง
ใช่เหรอ สวยนะ
คนเขากลับกันแล้วไง
แม่มุกดา
เอาไหม เอาไหมสวยดีนะ
ไม่ใส่อะ
ค่ะ
เออแต่เราก็ไม่ได้ใส่ไงลูก
หนูเคยเห็นที่ที่โรงเรียนเฮ้ยอันนี้ไปแขวนกล้องเนี่ย เดี๋ยวต่อไปนะคะจะขึ้นไปจุดชมวิว ชมวิวนะคะ
ตัวนี้สวยนะ นี่นะคะ
อยู่ภาคเหนือมาก
เหมือนเราแบบเดินขึ้นตลอดเลย
ที่เขามีเรา
บอกมาแล้ว
ของบล็อกใหญ่บล็อกเล็กมีให้เลือก
ลูกสาวชาวไร่
เขาก็เป็นจุดแบบให้ทางถ่ายรูปอะไรกันเนี้ยแหละ แล้วตอนออกเราก็ออกทางเดิมปะ
ถูกต้องเดี๋ยวสไลด์ลงไปเลยนะ
แล้วก็กิ้งลงไปเลย
สไลด์ลงไปเลย สไลด์ลงไป โอ้ยนี่สวยนะคะก้าวถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ
โทรศัพท์แบตหมด
อุ้ย ทำไมไม่น่ารักเลยอ่ะ
ตอนที่มาครั้งที่แล้วอ่ะตอนขาลงอ่ะมีรถยกพาลง
อ๋อ
แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่ป่ะ
ตอนนี้เราต้องกิ้งลง
จริง
ข้างบนมีอะไรนะที่พี่หมิวบอก
มีที่ชมวิวหนูเห็นในเน็ตอ่ะ
ที่เขาเป็นสะพานไม้ไผ่ออกไปใช่ไหม
อ๋อ
ไม่มี
อุ้ยตรงนี้ก็สวยนะ
วินเทจ
จ๊ะ เคยตอนเด็ก
เคยด้วย
ๆแล้วก็เห็นแล้วก็ตกบันไดหัวโนเลย อุ้ย ไหน
นู่นแพ็กเกจเก่า
โอ้ยนี่ไงของโบราณไปดูกัน
ยิงมุก
นี่เราเกิดทันนะ พี่นุ๊กมุกเกิดทันหรือเปล่าเหอะ
ทันเกิด
ไม่ทันนี่
พอรถใหม่
คือแบบว่ากล่องลูกอมสมัยก่อนตอนแม่เป็นเด็กๆเลยนะคะทุกคน คิด ชิคเก็ต
เขามีสินพาณิชย์
ฮอน
เขาเรียก
เป็นร้านแบบโบราณเนาะ
ใช่ค่ะ นี่ไงแม่ออกมาเนี่ยจะออกมาแล้ว ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ
หลังจากที่เราขึ้นมาสุดแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
นี่
ตะวันตกประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
ไปกันจ้าเย็นแล้วนะตอนนี้กี่โมงแล้วน้องมุก จะ6 โมงแล้วเหรอ
อีก11 นาที
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะคะ
อันนี้คือท่าเดินนะคะ
หลังจากที่เราขึ้นมาจนสุดทางแล้ว
จริงๆเราต้องลงอย่างนี้มันจะได้แบบ
แล้วหงายท้องลงไปเลย จริงๆเราต้องตีลังกาลงไปค่ะ
อยากเห็นน่ะ
รถยนต์ขึ้นได้
อยากเห็นป้าจุ๋มอยากเห็น
หาอะไรกินมาก็
นะพิมพ์ เขาให้เดินถอยหลัง
สวยมาก ไปเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันนะคะทุกคน ต้นไม้ สวยเนาะ ที่บ้านก็มีนะ แต่พอไปถึงบ้านแล้วก็ตายหมด และตอนนี้นะคะเราก็ลงมาด้านล่างที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คือวันนี้แบบเหนื่อยมาก
ใช่ค่ะ
แต่คือเดินเที่ยวสบายนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่เรามาเนี่ยคือคนน้อยมาก โอเค แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็มาเที่ยวกันอีกหนึ่งที่นะคะที่ บ้าน
หอมเทียนค่ะ
หอมเทียนนะคะ
หรือหอมแก้มแม่
จังหวัดราชบุรีนะคะสวนผึ้งนั่นเอง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันเร็ว